คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกับผมกันจันยาวุฒิวันและชุดรายการลักไทย ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรม ให้เราตระหนักและเห็นความสำคัญของความเป็นไทยครับ และในช่วงแรกเก็บมาเล่านี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไปติดตามกันเลยครับ พลังงานไฟฟ้าถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศครับ การไฟฟ้าเข้ามามีจุดเริ่มต้นและพัฒนาการอย่างไรในประเทศไทย ไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ แสงแรกแห่งสยามเริ่มต้นสว่างขึ้นกลางพระนคร ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในคืนวันเฉลิมฉลองพระราชสมภพปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมาเมื่อปรากฏว่าไฟฟ้าเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในราชสำนัก วังเจ้านายและชาวบ้าน พร้อมทั้งบ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสรับสั่งให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต ครั้งยังเป็นจมื่นไวยวรนาถเริ่มต้นลงทุนผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นเป็นครั้งแรก โดยดำเนินการจัดตั้งเป็นบริษัท เพื่อดำเนินกิจการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าขึ้นสองแห่งอันได้แก่ การไฟฟ้ากรุงเทพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ อย่างไรก็ตามนอกจากจะผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้สำหรับแสงสว่างแล้ว ยังมีการนำไปใช้พลังงานอย่างอื่นด้วยนั่นคือ มีการจัดตั้งบริษัทรถรางขึ้นเพื่อช่วยในการสัญจรในกรุงเทพและหัวเมืองบางแห่งเป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม การผลิตกระแสไฟฟ้าและกิจการรถรางสะดุดลง รัฐบาลจึงดำเนินงานแทนโดยโอนกิจการเป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่ผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณตอนใต้ของคลองบางกอกน้อยและคลองบางลำพู แห่งที่สองกองไฟฟ้าหลวงสามเสนถือกำเนิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของพลังงานไฟฟ้าที่ขยายตัวและพัฒนามากขึ้นไปทางด้านเหนือของพระนคร อีกทั้งการดำเนินงานด้านประปา มีการสร้างโรงสูบน้ำ จึงทรงโปรดเกล้าให้พระยายมราช ปั้นสุขุม เสนาบดีกระทรวงนครบาล และผู้บังคับบัญชากรมสุขาภิบาลในขณะนั้น ดำเนินการสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายแก่ประชาชน โดยให้มีการจัดการเช่น การค้าขายทั่วไป หรือรัฐวิสาหกิจจนกลายมาเป็นการไฟฟ้านครหลวงในปัจจุบัน ซึ่งรับผิดชอบดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และนนทบุรีรวม สาม จังหวัด ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง บ้านเมืองได้รับการฟื้นฟูบูรณะ และมีการขยายตัวมากขึ้นในทุกด้าน ทั้งเขตพระนคร กระจายความเจริญสู่ภูมิภาค ทำให้เกิดความต้องการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นหลายเท่า รัฐบาลในช่วงนั้นมีความพยายามแก้ไขปัญหา โดยมีการสำรวจแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มเติม มีการก่อสร้างเขื่อนพลังงานน้ำขึ้นในโรงไฟฟ้ายันฮี และพลังงานไอน้ำจากถ่านหินลิกไนท์โดยควบรวมอีกหนึ่งหน่วยงานคือโรงไฟฟ้าตะวันออกเฉียงเหนือ มีการดำเนินงานเป็นนิติบุคคลในนามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำหรับกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อทางราชการ ได้ตั้งแผนกไฟฟ้าขึ้นในกองบูราภิบาล กรมสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทย และได้ก่อสร้างไฟฟ้าเทศบาลเมืองนครปฐมขึ้น เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่ประชาชนแห่งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จากนั้นไฟฟ้าจึงได้แพร่หลายไปสู่หัวเมืองต่างๆ ขณะเดียวกันก็มีเอกชนขอสัมปทานจัดตั้งการไฟฟ้าขึ้นหลายแห่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีการปรับปรุงแผนกไฟฟ้าเป็นกองไฟฟ้าสังกัดกรมโยธาเทศบาลกระทรวงมหาดไทย และภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นกองไฟฟ้าภูมิภาคและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจนมาถึงปัจจุบัน นาฏศิลป์ไทยถือเป็นศิลปะการแสดงที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่ามีการสืบทอดภูมิปัญญามาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมต่างชาติจะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยอย่างมากเพียงใดก็ตาม แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งครับที่ให้ความสำคัญและมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาศิลปะแขนงนี้อย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน ช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ผมจะพาไปที่มูลนิธิดุริยประณีตครับไปดูวิธีการสืบสานวัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทยกันครับว่าเขามีวิธีการกันอย่างไรครับ
เชิญสิคะท่านเชิญ เชิญมาชมดอกไม้ นี่ดอกรักซ้อนใครมาถึงก่อนก็เด็ดเอาไป ถ้ามัวรอช้ารักจะราโรยไกล เชิญมา
เราเกิดมาท่ามกลาง
ไว
พี่ป้าน้าอาหรือเครื่องดนตรีทุกชิ้นในบ้าน ได้ยินจนชินเสียงดังแค่ไหนเราก็เราก็รู้สึกเรา happy เรามีความสุขกับกับสิ่งที่ในรอบตัวไม่รู้สึกหนวกหูไม่รู้สึกอะไรรู้สึกคล้อยตามไปกับสิ่งนั้นๆนะคะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เรียนทางด้านนาฏศิลป์มาโดยตรงเพราะคุณแม่ก็เป็นนางรำใช่ไหมคะ คุณพ่อก็เป็นนักดนตรี เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะดึงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเข้ามารวมเบ็ดเสร็จอยู่ในมูลนิธิแห่งนี้ อย่างครบวงจร คือเมื่อก่อนเนี้ยยอมรับค่ะว่าบ้านเราเนี่ยจะมีชื่อเสียงทางด้านดนตรีไทย ทางด้านการประชันวง หรือไปโชว์ตามต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีหรือพิธีหลวงของพระมหากษัตริย์ก็ดี บ้านเราได้ไป ดำเนินการแบบนี้มาหมดสิ้นแล้วจนมีวันหนึ่ง เห็นว่า ไปดูการแสดงของที่อื่นนะคะเช่นกรมศิลปากรหรือที่ต่างๆที่เขาโอ้มีทั้งโขนทั้งการแสดงที่มีดนตรีแล้วก็มีนางรำที่มาประกอบการแสดงทำให้ มันมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบ เลยทำให้คิดว่าบ้านเราอ่ะควรจะมีทั้งดนตรีและก็นาฏศิลป์ไทยควบคู่กันเหมือนบ้านอื่น เสน่ห์ของนาฏศิลป์เหรอคะคือความอ่อนหวานอ่อนช้อยงดงาม แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะพวกนี้จะใช้เสพทางด้านสายตาอารมณ์แล้วก็โสตประสาททั้งหมดมากกว่าคำพูดใดๆ ภาษานาฏศิลป์เนี่ยเรียกว่านาฏยศัพท์ค่ะ นาฏยศัพท์ก็คือเราจะใช้กันเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่เรียนมา เช่นเวลายิ้มเนี่ยเราก็จะไม่พูดในกลุ่มที่เรียนนาฏศิลป์นะคะก็จะไม่พูดว่าเอายิ้มสิเราก็จะไม่พูดเราก็แบบใช้ทรงพระสวนเราก็จะเราก็ยิ้มมุมปาก นาฏศิลป์ไทยจะ จากครูผู้ใหญ่นะคะที่ได้เรียนมาเนี่ยห้ามยิ้มเห็นไรฟัน ผู้หญิงไทยโบราณสมัยก่อนเนี่ยห้ามยิ้มเปิดเผยห้ามยิ้มเห็นฟันห้ามหัวเราะเสียงดังเวลาหัวเราะหรือยิ้มเนี่ยก็จะใช้ป้องปากใช่ไหมคะถ้าเป็นธรรมชาติก็คือจะใช้ป้องปากหัวเราะแบบนี้คือกุลสตรีแต่ว่าถ้าเป็นในทางละครก็คือใช้กระซิบ ป้องปาก ยิ้ม ก็จะใช้ยิ้มมุมปากค่ะ เวลาเราจะร้องไห้เนี่ยก็จะไม่ฟูมฟายแบบเหมือนเหมือนคนทั่วไปเราก็จะใช้ปาดน้ำตา การแสดงของของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยถึงได้บอกว่ามันเกินบรรยายค่ะเกินบรรยายที่จะเป็นคำพูดมันสามารถสื่อสารโดยใช้ท่าทางได้อย่างเข้าใจจริงๆในการเริ่มต้นนะคะวัยของเด็กก็มีส่วน แล้วก็พื้นฐานของการรับรู้ของเด็กแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอันดับแรกเนี่ยบอกเลยว่า จังหวะเนี่ยสำคัญมากทั้งดนตรีและนาฏศิลป์เนี่ยจังหวะต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าในของของนาฏศิลป์นะคะการก้าวย่ำให้ถูกจังหวะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการปลูกฝังเนี่ย ถ้าเราเอาคำโบราณมาพูดว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากเนี่ยก็คงจะไม่ผิดเราถือว่าเด็กในวัยเล็กๆเนี่ยมันยังป้อนง่ายมันยังสอดแทรกเหมือนเหมือนเหมือนเราเอายาแต่ว่าเอาขนมหวานเคลือบไว้ข้างในที่โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขากำลังถูกป้อนอะไรบางอย่างไปนะแต่สิ่งนั้นน่ะมันตัวยาตัวเนี้ยมันจะทำให้เขาอะแข็งแรง เพราะว่าคุณจะมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วสิ่งที่อยากให้เด็กๆได้ได้เรียนในปัจจุบันเนี้ยมันคือการการฝึกสมาธิ การฝึก inner ข้างในใจของเด็กๆอะค่ะให้มีต่อให้มีต่อศิลปะแขนงเนี้ย การมาเรียนเนี่ยอย่างเด็กๆที่มาเรียนเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเจอเพื่อนจากหลากหลายโรงเรียนหลากหลายรุ่นพี่รุ่นน้องเขาก็เริ่มมี connection แล้วเริ่มมีสังคมแล้วว่าอันนี้ยังไงเขาก็จะพากันไปในที่ที่ที่งดงาม ในที่ที่งดงามที่มีหัวใจ ชอบทางด้านนี้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเขาสามารถ เป็นความสามารถพิเศษในด้านการเข้ามหาวิทยาลัยหรือมีทำเป็น port ที่จะเข้าทำงาน แล้วยังนำสามารถนำไปโชว์กับต่างประเทศได้ด้วย อันนี้ค่ะคือสิ่งที่มันจะมันจะมันมันเป็นอะไรที่ run-in อยู่ตลอดเวลาถ้าทำได้นะคะแต่ถามว่าใจอยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากไม่อยากให้มันเรียนแล้วทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรียนกับครูเอกเนี่ยบอกเลยว่า เด็กที่เรียนไปตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงปัจจุบันเนี่ย ก่อนจะถึงเรียนเพลงปัจจุบันเนี่ย คุณจะต้องทวนเพลงเก่าด้วยนะเพื่อกันไม่ให้ลืม ไม่ใช่เรียนแล้วทิ้งเสียไม่ใช่เสียเวลาแล้วทิ้งไป อยากให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะ ศิลปะทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์เนี่ยขอบอกเลยว่าไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากอะค่ะกว่าจะกว่าจะได้แล้วก็กว่าจะเก็บรักษามาจนทุกวันนี้มันมันไม่ได้ง่ายเลย ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า จะต้องให้เด็กไทยเนี่ยเราทุกคนเนี่ยลำสวยลำเก่ง ไม่ได้คาดหวังแต่ขอให้แค่ เก็บมันไว้ เก็บมันไว้ให้มันคงอยู่ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาที่ผ่านมาบ้านดุริยประณีตเองก็พยายามที่จะดึงเด็กให้มาอยู่รวมกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปแตกแขนงจากเราสอนลูกศิษย์จากลูกศิษย์ไปสอนคนอื่นไปสอนพี่สอนน้องไปสอนญาติพี่น้อง รับรองเลยค่ะตรงนี้จะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองและของประเทศชาติที่เราสามารถดูแล สมบัติอันล้ำค่าชิ้นนี้ให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับซึ่งนำมาสู่การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมไทยจีนเลยก็คือกู่เจิงครับแต่กู่เจิงจะมีความเป็นมาอย่างไรแล้วมีอิทธิพลมากมายแค่ไหนในประเทศไทยเราวันนี้ผมได้มีโอกาสไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิศักดิ์จันยาวุฒิครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทยและกู่เจิงจะมาให้ความรู้กับเรากันครับ อาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
หลายคนคงสงสัยที่มาที่ไปของคำว่ากู่เจิงครับกู่เจิงเนี่ยมามีอิทธิพลกับประเทศเราได้ยังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นต้องขอ ให้เรียกให้ถูกก่อนเพราะว่าในสื่อหลายๆครั้งเราจะพบว่ามักจะเรียกเครื่องดนตรีหน้าตาแบบนี้ว่ากู่เจิ้งนะครับซึ่งอันนั้นไม่ถูกนะครับไม่เจิ้งตอนแรกๆเนี่ยก็เรียกกันถูกตอนหลังเนี่ยกลายเป็นเรียกผิดกันไปทั้งเมืองแล้วก็ขอให้เรียกให้ถูกเรียกว่ากู่เจิงนะครับกู่เนี่ยแปลว่าโบราณส่วนเจิงเนี่ยหมายถึงเสียงของเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันดังเจิ้งเจิ้ง อย่างเงี้ยครับ
โอ้ครับ
เรียกว่ากู่เจิงเป็นเสียงเจิงเจิงที่มันดังอย่างโบราณมานะครับแต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นเครื่องดนตรีแบบนี้ในหนังจีนซึ่งเขาก็เรียกกันไม่ถูกเขาก็เรียก ดีดพินดีดพินในหนัง มังกรหยกอะไรเงี้ยนะฮะก๊วยเจ๋งอึ้งยงในสมัยก่อนเนี่ยดังมากก็มีเครื่องดนตรีหน้าตาประมาณแบบนี้มาเล่นเริ่มมีเยาวราชถนนแปลงนามฮะมีร้านมาขายเครื่องดนตรีหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับก็มีคุณครูชนกสาคริกในมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงท่านก็เลยเอาเครื่องดนตรีชนิดนี้ครับลองมาเล่นในเพลงไทยดูว่าเพลงไทยเนี่ยมันจะเล่นในเครื่องดนตรีอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็คิดวิธีการดีดเพราะว่าท่านไม่ได้เรียนกับครูจีนนะฮะท่านก็คิดว่าเออมันน่าจะเป็นยังไงก็ไปอิงอาศัยธาตุต่างๆของจีนเข้ามาว่ามีธาตุทองธาตุทองมันจะมีเสียงกระทบกันดัง
ครับผม
เหมือนทองดังติ้งตังติ้งตังเงี้ยนะฮะเป็นธาตุไม้ไม้ก็มีความหนักแน่น ลักษณะแบบนี้นะฮะก็มีเรื่องของธาตุไฟ เหมือนเปลวไฟที่มันรัวระริกระริกอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีธาตุน้ำก็มีเสียงน้ำต่างๆ ก็เป็นนะเป็นธาตุต่างๆที่คุณครูท่านก็คิดว่าเออมันควรจะมาเล่นในเพลงไทยอย่างไรนะครับแต่ว่า อันนั้นก็คือดนตรีไทยที่เริ่มใช้กูเจิง นะครับพอระยะหนึ่งก็มีคุณครูหลี่หยาง เข้ามาในประเทศไทยเข้ามาพำนักในประเทศไทยเลยอย่างถาวรนะฮะท่านก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนด้วยผมก็เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆที่ได้เรียนกับท่าน
ครับ
นะครับแต่ก็มีคนเริ่มรู้จักกูเจิงมากขึ้นในในวงจำกัดที่เป็นผู้ที่สนใจ กูเจิงเนี่ยจะมาโด่งดังมากจริงๆเป็นที่รู้จักจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นพระบารมีนะครับของ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครับเพราะท่านก็ได้นำกูเจิงนี่แหละไปบรรเลงในงานต่างๆนะครับเป็นงานสานสัมพันธ์ของไทยจีนเป็นการสานสัมพันธ์ไทยจีนด้วยกันไปแสดงถึงประเทศจีนหลายครั้งนะครับของจีนแต่เดิมนะฮะเขาจะเล่นเหมือนกับว่าใช้มือขวาเนี่ยเป็นหลักแล้วมือซ้ายเนี่ยช่วยทำให้เสียงมันยาวขึ้นอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ โอ้
ครับก็ทำแบบประมาณอย่างนี้เป็นการเล่นแบบว่าเมโลดี้เป็นหลักแต่พอมายุคใหม่ตอนหลังๆเนี่ยกูเจิงก็รับอิทธิพลของพวกเปียโนเข้ามาก็ใช้วิธีการแบบเปียโนเลยก็คือมือขวาเล่นทำนองเมโลดี้มือซ้ายดีดเป็นคอร์ดอย่างนี้นะครับ ใช้มือหนึ่งทำเมโลดี้มือหนึ่งทำเป็นคอร์ด อย่างนี้ครับ
ฟังแล้วเคลิ้มเลยไพเราะมากเลยครับ
อ่าก็ ก็คือมีการใช้เทคนิคแบบเก่าแบบใหม่ผสมกันในกู่เจิงสมัย ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการสอบเป็นเกรดด้วยนะมีการทดสอบแบบเปียโนเลยฮะมีโรงเรียนของจีนก็ทำเป็นมาตรฐานกัน เรียกว่ายกระดับของการเรียนกู่เจิงไป ให้เทียบเท่ากับสากล ครับ
แล้วสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเล่นกู่เจิงเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงดีอะครับ
ครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนึ่งมีความชอบนะครับเรื่องความชอบก็เป็นส่วนที่จะทำให้มีความอยากจะเล่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีจิตใจที่มีสมาธิที่ดี นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนในการที่จะนั่งอยู่นานๆแล้วก็การฝึกเนี่ย มันก็จะต้องมาฝึกทั้งมือซ้ายมือขวานะครับต้องหัดอ่านโน้ตโน้ตเราก็จะต้องอ่านโน้ตทั้งมือซ้ายมือขวาก่อน
ครับผม
เวลาเล่นกู่เจิงเนี่ยต้องเป็นคนที่เรียกว่าแบ่งประสาทเก่งนะครับ
ครับ
อาจารย์ลองทำงี้ได้ไหมครับ
ครับ
อาจารย์ทำงี้ได้ไหมครับ ทำคู่กันครับ คู่กันครับ
อันนั้น โอ้เหรอฮะ
อาจารย์สายสิครับมือขวา ถ้าทำงี้ได้ใช่ไหมฮะ
น่าจะยากเหมือนกันนะฮะ
อ่าอันนี้ก็คือว่าการที่เราจะเทสว่าใครที่จะแบ่งประสาทได้ดีนะฮะทำได้ไหมครับแบ่งประสาท
ครับ
ถ้าทำได้แปลว่าโอเคแต่ถ้าทำไม่ได้นะ ไปแบ่งไปด้วยกันอย่างนี้แสดงว่าอันนี้อาจจะต้องแบบว่าฝึกยากแล้วฝึกเริ่มต้นจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือฝึกรีแลกซ์
ครับ
ฝึกเริ่มต้นคือทำอย่างนี้เลยฮะ ยกมือขึ้น แล้วก็ปล่อยลง
อืม
นี่ครับ เวลาที่คนที่เขาดีดกูเจิงเราจะเห็นว่ามันจะมีท่าเหมือนกับแหมจะใช้คำว่าอะไรอะครับมีจริตจะกล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะมีท่า
ครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
พวกนี้คือการรีแลกซ์มือ คือมันไม่ใช่ดีดไปแล้วก็แทง มือมันก็จะแข็งทีนี้พอจะออกแรง แล้วผ่อน นะฮะน้ำเสียงมันจะได้ออกมา
ครับผม
ไม่งั้นมันจะกลายเป็น มันจะก็แข็งไปหมดแล้วท่าทางก็ไม่สวย
อื ม
นะครับเพราะฉะนั้นท่าที่เราเห็นคนดีดคนดีดเขาทำท่าอะไรกันเนี้ยนั่นคือ มันเป็นลักษณะของการบรรเลงที่จะต้องรู้จักผ่อนคลายมือกูเจิงแต่เดิมเนี่ยก็จะใส่เล็บอยู่สามนิ้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คือนิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางตอนหลังก็มาเพิ่มนิ้วนางตอนหลังนี่เพิ่มใส่มือซ้ายด้วยสี่มือเลยนะครับแต่เวลาดีดไปดีดมายุคใหม่ๆนี้ใช้สิบนิ้วแล้วฮะสมัยก่อนนี้ยังใช้สี่นิ้วจะเป็นส่วนใหญ่กูเจิงยังไม่หยุดพัฒนานะครับเป็นดนตรีที่เขายังพยายามหาความลงตัวกับดนตรีอื่นๆกับดนตรีสากลกับออเคสตราหรืออะไรพวกนี้อยู่เยอะนะครับ
ครับผม อันนี้คือแค่เริ่มต้นนะเราก็มารู้จักกู่เจิงแบบเริ่มต้นกับท่านอาจารย์สิทธิศักดิ์กันแล้วนะครับในตอนหน้านะครับเราจะไปดูว่าแล้วกู่เจิงเวลาไปประยุกต์กับดนตรีไทยจะเป็นอย่างไรคอยติดตามกันครับ ช่วงศิลปะบำบัดในวันนี้นะครับเราจะไปที่คณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับไปพบกับท่านอาจารย์กฤษดาหุ่นเจริญครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านดนตรีบำบัดครับในการนำดนตรีมาใช้ในการส่งเสริมสุขภาพจิตให้กับวัยรุ่น ผู้ใหญ่และก็ผู้สูงอายุครับแต่ท่านจะมีเทคนิควิธีการอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
สำหรับดนตรีบำบัดในกลุ่มวัยรุ่นนะครับเราก็จะต้อง เห็นก่อนนะครับว่าวัยรุ่นแล้วกับดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของคู่กันนะครับแล้วก็วัยรุ่นเองทุกคนนะครับก็จะมีดนตรีที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เขาเชื่อมโยงกับดนตรีและเขามี การใช้ดนตรีอย่างมากนะครับดังนั้นจึง จึงบอกได้ว่าดนตรีเป็นส่วนที่สำคัญกับเด็กวัยรุ่นนะครับรวมไปถึงเราด้วยนะครับผู้สูงอายุด้วยนะครับเราทุกคนก็จะมีเพลงของเราในช่วงวัยรุ่นใช่ไหมครับในช่วงที่เรามีความสัมพันธ์มีความมีสังคมกับกลุ่มเพื่อนที่ แนบแน่นนะครับดังนั้นดนตรีจึงมีลักษณะเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับการทำงาน ด้านดนตรีบำบัดกับสุขภาพจิตสำหรับเด็กวัยรุ่นนะครับเราจึงใช้ดนตรีที่เป็นของเขานะครับหรือว่าเรียกว่า prefer music ดนตรีที่เด็กๆชอบฟังอยู่แล้วนะครับเราก็จะไม่เอาดนตรีที่ไกลตัวจากเขานะครับเช่นเด็กไทยเรา แต่เราจะใช้เพลงของเรานะครับเราก็จะไม่ใช้เพลงที่เขาไม่รู้จักหรือว่าเพลงที่ไกลตัวเขามากนะครับบางครั้งเราใช้เพลงที่เป็นของเขาแม้จะเป็นเพลงร็อกเพลงแรปนะครับก็เป็นเพลงที่สามารถนำมาใช้ช่วยเหลือเด็กๆได้นะครับ อาจจะมีมีเรื่องพัฒนาการของมนุษย์เรานะครับในแต่ละช่วงวัยนะครับที่แตกต่างกันดังนั้นดนตรีจึงใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราคุยกันเด็กสมัยใหม่เด็กยุคยุคนี้เขาก็จะมีดนตรีที่เป็นสไตล์ของเขาใช่ไหมครับฮิปฮอปดนตรีเพลงป๊อปเพลงเกาหลีอย่างเป็นต้นแต่ในยุคยุคของผมเองนะครับก็อาจจะมีเพลงร็อกเพลงเพลงป๊อปในยุคหนึ่งนะครับหรือแม้แต่ผู้สูงอายุก็จะมีเพลงของเขาในยุคที่เขาวัยรุ่นใช่ไหมครับดังนั้นเพลงจึงเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของคนแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราใช้ดนตรีนั้นแหละในการมาทำกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตของเขานะครับ กิจกรรมก็ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเช่นกิจกรรมที่เราอาจจะใช้กับเด็กวัยรุ่นเราอาจจะเลือกใช้กิจกรรมการเล่นดนตรีกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมกับเขาตามพัฒนาการนะครับเขาอาจจะชอบเล่นสนุกเล่นเพลงร็อกรวมวงกันหรือแม้แต่ แต่งเพลงที่เป็น relate มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเขาแต่ในขณะที่ผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับบางทีผู้สูงอายุมากๆเคลื่อนไหวลำบากและก็อาจจะใช้การร้องเพลงการฟังเพลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราเราใช้ตามหลักการ prefer music และส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเลือกตามลักษณะ individualize ของแต่ละคนนะครับบางคนชอบฟังบางคนชอบร้องนะครับแล้วก็เราจะใช้เพลงในการช่วยเหลือเด็กได้นะครับเพราะว่าเพลงเนี่ย ถ้าเป็นเพลงก็จะมีเนื้อร้องมีเนื้อหาใช่ไหมครับดังนั้นกระบวนการในการทำงานเนี่ยเราก็จะใช้เนื้อหาของเพลงนั้นๆในการช่วยส่งเสริมกำลังใจช่วยเสริมพลังให้กับเด็กให้เด็กเข้าใจ ปัญหาของตัวเองบางครั้งเพลงเศร้าก็มีประโยชน์กับกับเขาหรือบางครั้งเป็นเพลงให้กำลังใจเลยใจสู้หรือเปล่าอย่างนี้เขาก็จะถามตัวเขาเองเขาก็จะฮึกเหิมได้ด้วยลักษณะของดนตรีนะครับหรือแม้แต่เพลง สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่นะครับก็ทำให้เขาย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยมีกับเพลงนั้นๆเช่นเพลงกลุ่มเพื่อนเขาเพื่อนเก่าเขาที่อาจจะเสียไปแล้วแต่เขาฟังแล้วเขาก็ยังรู้สึกความรู้สึกดีๆนั้นกลับมาได้นะครับก็จะใช้แตกต่างกันเล็กน้อยครับจริงๆแล้วเราเราก็จะพบว่าจริงๆดนตรีมันมีประโยชน์โดยตัวมันเองอยู่แล้วแล้วไม่ว่าเราจะเรียนหรือเราจะร้องเพลงลองคิดถึงภาพเราโลกที่ไม่มีดนตรีแล้วกันมันก็จะอะไรบางอย่างในชีวิตเราก็คงจะหายไปใช่ไหมครับดนตรี เป็นเสมือนวัฒนธรรมที่ไปกับมนุษย์อยู่แล้วนะไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะมีดนตรีอยู่ดังนั้นประโยชน์ของดนตรีจริงๆแล้วโดยตัวมันเองมันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแต่การที่ เรามาใช้ในการบำบัดเนี่ย ประโยชน์ของดนตรีบำบัดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องผ่อนคลายจิตใจใช่ไหมครับช่วยสร้างความรู้ให้เขาสามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับและยังรวมไปถึง การได้ทำบางอย่างอย่างมีวัตถุประสงค์อย่างมีความหมายนะครับอย่างเช่นมีกิจกรรมดนตรีบางอย่างซึ่งโดยปกติเราก็ทำเราก็ฝึกได้แต่ว่าการมาทำกิจกรรมที่มีเป้าหมายโดยนักดนตรีบำบัด นะครับ ให้ความรู้ให้เป้าหมายที่ทำโดยเฉพาะ มนุษย์เราเราก็จะใช้ดนตรีนั้นๆอย่างถูกต้องลักษณะดนตรีของเด็กแต่ละช่วงวัยแล้วกันนะครับเด็กวัยรุ่นก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับลักษณะเด่นก็อาจจะเป็นดนตรีที่ ทันสมัยหน่อยสนุกสนานตามช่วงวัยแต่ว่าอย่าลืมว่าเด็กก็จะมีเด็กบางคนฟังเพลงยุคเก่าบ้างบางคนบอกหนูฟังแปดสิบหนูฟังเก้าสิบหนูชอบอัศนีวสันต์อย่างนี้ ดังนั้นเราก็จะต้องประเมินก่อนนะครับดังนั้นในแต่ละช่วงวัยเราจะต้องประเมินก่อนว่าดนตรีที่มีอิทธิพลกับเขาดนตรีที่เขาชอบนั่นคืออะไรและเราใช้ดนตรีนั้นแหละมาออกแบบกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะต่างๆโดยเฉพาะในปัญหาสุขภาพจิตนะครับ เราใช้ดนตรีช่วยเหลือได้มากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมอารมณ์การรีแลกซ์การผ่อนคลายหรือแม้แต่การช่วยให้เขาเกิดการเรียนรู้ใหม่นะครับอย่างเช่นเพลงบางเพลงเพลงเศร้าแต่เรามาทำความเข้าใจใหม่เด็กก็จะสามารถเติบโตแล้วก็เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นก็จะผ่านปัญหาสุขภาพจิตต่างๆไปได้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักษณ์ไทยครับที่เราพยายามนำเสนอความเป็นมาของชนชาติไทย ผ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อให้เราทุกคนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของคุณค่าความเป็นไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักษณ์ไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ